ယႃႇပေဝႆႉဝႃႈ မႃးထွမ်ႇသၽေႃးတြႃး ၼႆႉလႄႈ ယူႇလႆႈဢဝ်ႁဵတ်းၸွမ်းယူႇလႆႈ ထွမ်ႇယဝ်ႉႁႂ်ႈဝူၼ်ႉ ထွမ်ႇယဝ်ႉႁႂ်ႈဝူၼ်ႉ ဝူၼ်ႉယဝ်ႉႁႂ်ႈႁဵတ်း ပေႃးႁဵတ်းၵေႃႈႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ် ႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ် ပေႃးၸိူင်ႉၼႆ ဢဝ် ပၢႆးဝူၼ်ႉ ၶွင်မၼ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈၸဝ်ႈ ႁဵတ်း ပဵၼ်ၽွၼ်းလီၵေႃႈတႃႇ တူဝ်ၸဝ်ႈ ပဵၼ်ၽွၼ်းလီၵေႃႈတႃႇ ၼႃႈႁိူၼ်းၸဝ်ႈ ပဵၼ်ၽွၼ်းလီၵေႃႈတႃႇ ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၸိုင်ႈတႆးႁဝ်း။ ၵွပ်ႈၼႆလႄႈ ႁႂ်ႈမေႃထွမ်ႇ ႁႂ်ႈမေႃထၢမ် ႁႂ်ႈမေႃၽႅၼ် ႁႂ်ႈမေႃႁဵတ်း ႁႂ်ႈမေႃဝူၼ်ႉ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼႆ ၶဝ်ၶႃႈယူႇယၢမ်းၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈတင်းသဵင်ႈၼႆႉ မီးထူဝ်းရသပ်း ၵေႃႈၵႂႃႇပၼ်ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈလဵဝ် ယုၵ်ႉမိုဝ်းလူၺ်ႈၵၼ် ႁဝ်းယုၵ်ႉထူဝ်းရသပ်းႁႂ်ႈၵၼ် မီးၵၼ်လႄႈ ၵေႃႈၼၼ်ႉ ယုၵ်ႉလႆႈသွင်ဢၼ် ၵမ်းသႂ်ႇသွင်ဢၼ်။
ယူႇႁႃႉလူး မီးၵူႈၵေႃႉ ယူႇႁႃႉလူး ၼမ်ႉတေႃႇၸႂ်ႁႃႉ။
ထူဝ်းရသပ်းၼႆႉ ထူဝ်းရသပ်း ထူဝ်းရသပ်းၼႆႉ เอาขัดคนใจมัน ก็จะเจ้ามันหลุดอินไม่เอาการที่ที่ในสองเขาถึงบนกันเลย เออแต่อ่าที่เจ้าวันหลุดอินเรื่องที่ที่เอาขันยุ่งบน เจอ เป็นบ่าวสาวเจออะไรหาเงินเพื่อพ่อแม่ปัญการโทรศัพท์ในแต่ละของสาขาเนี่ย แต่เราก็ นะ อันนี้มันบอกว่าครับข้าวผมพูด เอาขัดช่วงหลังจากมันไว้ อันนั้นคือการว่าแล้วใครเจ้ามาคือการมันคนที่ที่ เวลาเขาขัดช่วงหลังหนึ่งมาเนี่ยสำหรับผมก็ลดหนึ่งนาที หนึ่งมินิ ชินกัน มันหลุดกินเงินเอากัน โทรศัพท์แล้วถูกวันหาได้ค่าถามได้ยอมบอก ที่กี่มันยอมบอกค่าเสียงคืนโยก ฮะ มันนับได้ไหมยอมค่าเสียงคืนกันนะ ค่าเสียงคืนนะ หนึ่งคืนในห้องหนึ่งนาทีกันค่ะ โทรหนึ่งนาทีกันหนึ่งจะกันเถอะหนึ่งนาที เราเป็นนับไปน้ำตั้งไหน ฮะ หนึ่งก้อนเนี่ยมันติดโทษที่เก๋มันเนี่ยห้านาที ก็เป็นมาเช้ากันได้จะมีจุงว่ามันมันถึงกินเนื้อเราตายเลยนะ เอิ้นนับไว้เลย ไปหานาทีเลยหนึ่งนาทีเลยไว้หนึ่งร้อยก่อนอะไรหานาทีเลยไว้หนึ่งร้อยก่อน ถึงจะมายอมแล้วลหานาทีหนึ่งร้อย ห้าถึงเครื่อง ต่อนาทีต่อนาที สิ่งนั้นต่างกันน่ะ มันอยู่ถึงเรื่องนั้นว่าหาผู้เจ้า หนึ่งนาที ห้าแสนเครื่อง หนึ่งนาทีห้าร้อย ตอนหนึ่งนาทีหนึ่งร้อย มันได้อยู่ปากกา อันนี้บอกว่า มันหลุดในเขาขาด อันนี้บอกว่าเขาหาเงินปันเปื่อน ถ้าจะหาเงินปันเปื่อน ที่ไหนมันมีอะไรกันเรื่อง ไปปีหนา ไปปีหนา เพราะฉะนั้น อันที่ไหนจงจะเพี้ยนมาค่ะเนี่ยจงจะเพี้ยนมาค่ะ แต่เพี้ยนมา เป็นพวกนี้ค่ะ เพราะในเมื่อเมื่อมันอันหมวยโทรศัพท์โทรศัพท์ของมีค่ะ ย้อนสแกนมีค่ะ ย้อนสแกนมี ก็บอกถึงเมืองเขาฉันมันไปเป็นอย่างนี้คือจังจะตัดเป็นปากอะไรของเจ้าค่ะ เมืองไทยมันหัวเฮ็ดเมืองสิงคโปร์เล็กๆไว้ก็เป็นหัวเฮ็ดออกมาเมืองจีนพวกจ มันที่ออกมา เออ ความนั้นใครเอา เอาโทรศัพท์ของเจ้าได้อ่านได้ครับมันเอาคาไล่ล่าดีครับ โทรศัพท์อ่านได้ เมื่อเร็วสุดเจ้าทอง เดี๋ยวไปฟูที่บอกมันก็เป็นไร พอสุดเจ้ามือนอนเนี่ยมือนอนมือนอนเนี่ยถอดฟังได้ครับนะถอดได้ครับลูก เขาปัญหาบ้านมืออ่านมือได้พอถึงนอนเนี่ยขึ้นไปถอดได้ดีๆปวดจอ การวนเนี่ยมาเนี่ยก็อยู่ก็เลยวนเนี่ยมันจะไปออกครับ ว่าอยู่ก็นั่งนำมีวนมันออกอ่ะมันเชื่อใจไหม มันเชื่อใจไหมมันออกอยู่ก็เลยวนมันจะไปออก ความนั้นนะ ปันสุนสุเจ้าอ่านอะไรครับ อ่ะสุเจ้าให้ออก เทพพวก ถ่ายทอดสด ถ่ายคนผู้นั้นกำพาให้ได้อันนี้ก็ได้ละเอาไปปันนักฟัง อะไร อ่าปันนักฟังไป อ๋ออันนี้ ที่บางผู้กันเอาปันนักฟังได้ให้หมอถามให้หมอทองให้ ให้หมอวนให้หมอเฮ็ด อะไรให้หมอเฮ็ด วันไหนเขาเดี๋ยวมาหลับเนี่ยมันเหมือนไหน มันจะเป็นร่องกับอย่างสินใจเขา และคอเยื่องหมายของเสียวขึ้นสินใจเขา คอเยื่องหมายของเสียวขึ้นสินใจเขาเป็นอิสระ เวลาสีมุกจงนั้นมันเป็นอิสระเชื่อผู้ก็เห็นมีอ่ะ เชื่อไปผู้ก็เห็นมี ก็ไหนครับเดี๋ยวใครยังพ้นพ้นเห็นได้ ก็เอาให้มันจบที่วันไหนได้ข้าวก็เร็วเลยนาทีจะมองนะ ก็เมื่อเหลือเขามีเวลา สองชั่วโมง เพื่อการคำเข้าคำอุทยานสองชั่วโมง วันไหนคะสองวันไหน ฮะสองสองอุกันใช่ไหมเมื่อกันนะ อ่า เพราะฉะนั้นเขาคาเดี๋ยวกัน สองชั่วโมงเขาคาเดี๋ยวเข้าป๊อดป๊อดลากันถูกเจ้า หนึ่งชั่วโมง วันนั้นก็เขาเดี๋ยวเจ้า เอ่อผู้จัดการมีมาซักเลี้ยงเด็ก ลองเอ็นจีป๊อดป๊อดอันต้น ต้นต้นนี้ ยังหมายมุกชุ่มห่อกันในเป็นอีสานในเป็นเจ้าจัดวันเมืองภาษาศาสนา อันนี้เป็นยังหมายมุกชุ่มห่อ พอราศีมุกชุ่มห่อเป็นน้ำเป็นรักน้ำพันออกมาเนี่ยลองพ่อเจ้าจับ ส่วนในเจ้าจะรักขอ เพื่อการ ลงพ่อขอข้อคนเมือง ใครยังมาความลองนั่นเองมีหกข้อ เจอเนี่ยเจออันยามยินก็ดียินเจออันยามโมคนเลยเจอเรียกก็ดียามยิน นะ ก็หาเจ้าหน้าที่เขาก็ดีลามันก็ดีมียังอย่างนั้นให้ ว่าจะพอซักเซผู้ประมาทผู้ประมีอย่างนั้นเนี่ย ใครมีก็ได้มีใครมีก็ได้มีมันจะได้มีบุญเตีย นะ ข้าไปละ สี่ข้อนะ ห้าบ้าก็พอละสี่ พวกข้อ เขาก็ตรวจมัน เจ้าจานั้นมาเนี่ย มันกลุ่มใหญ่ มันกลุ่มใหญ่ได้ อย่าบอกการเดือดมันนะพอเจ้าเกี้ยวตัวค่ะ สู่เจ้าเขาขาทั้งเสียงเนี่ยเจ้าเขาขามีปอค่ะ เจ้าเขาขาหักปอค่ะ เพราะฉะนั้นเจ้าจานั้นมาเนี่ยอันเขาอยู่กึกน้ำดินหินผาและแผ่นดินได้หกหมื่นซอยห้าบาทละบาทเราอันพื้นไปน้อยนั่น เขาขาดเป็นเจ้าจาเดียวกัน ผมจะเจ้าจาคือใจเนี่ยเลย เพราะว่าคือใจเนี่ยก็เป็นใจเลย เพราะเจ้าจาจึงใจเนี่ยปารังไตปารังปะโอปารังลีซอปารัง ลาหูปารังว่าปารังปลองปายังหลงยังลาย ปาขี เกี่ยวกับมือใจ อันนี้เป็นเจ้าจากจึงใจนะ อันเขาการที่ไว้วันเจ้าจากนั้นเขาการเตรียมไว้ว่าวันไว้เจ้าจากจึงใจ เขาข้ามว่าวันคือใจ เขาข้าม ปิดมาดังมันมันของเขาว่าอันโยตาเนี่ย วันคือใจ ก็ไปสั่งไงวันคือใจเมื่อวานจะไหนไปเขาเนี่ยพื้นใจเขาเนี่ยอ่ำเจอตึกมีมา เจ็ดวันผิวบอดีด้วยกัน เจ็ดวันผิวบอดีมานั่นเป็นน้ำใจพ่อผมไม่หัน เขาขับพ่อผมกันนั้น